มีชีวิตย่ำแย่ในขณะนี้ ยังไม่สายเกินที่จะแก้ไข แม้วันเวลาจะล่วงไป มันทำใจให้ดีมีคุณเอ่ย อยากได้ดีไม่ทำดีนั้นมีมาก ดีแต่อยากหักไม่ทำหน้าขำหนอ อยากได้ดีไม่ทำดีดีแต่รอ ดีแต่ขอรอแต่ดีไม่ดีเอ่ย เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับกัลยาณมิตรสาธุชนคนดี ทุกพื้นที่ด้วยมิตรภาพและไมตรี ตมาภาพพระอาจารย์โตอภินันโท วัดเจดีย์ตำบลคอนสารอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ส่งธรรมะสาระดีบนโลกออนไลน์ถึงท่านผู้ชมทุกพื้นที่ เสนอเรื่อง ขืนทำย่ำแย่ ชีวิตมีขึ้นมีลง ยามขึ้นก็อย่าหลงละเลงจน จนลืมตัว ยามชีวิตลง ก็อย่าตีอกชกตัว จนเสีย ใจ เสียมิตรภาพ เพราะฉะนั้นชีวิตมีขึ้นมีลง อย่าประมาทกันดีกว่า เวลาเราเขียนผิดยังมีลิควิด ลบคำผิดนั้นๆเวลาเราพิมพ์ดีดผิด ที่ตัวคีย์บอร์ด ก็จะมีแป้น ลบคำที่ผิดและเปลี่ยนเป็นสะกดอักษรพยัญชนะตัวใหม่แทนได้ ชีวิตเราก็เหมือนกันมีบางช่วงที่ย่ำแย่ มีช่วงที่ผิดหวัง มีช่วงที่กลุ้มเครียดวิตกกังวล เรา ก็ต้องหาทางออกทางเลือกที่ดี แต่ ยังคิดผิดพูดผิดทำผิด ขืนทำเช่นนี้ ชีวิตก็จะย่ำแย่ลงไปเรื่อยๆมีอะไรบ้างที่เราควรจะลดละเลิก ไม่ทำ ไอ้ที่เล่าเรื่องไม่ดีให้ฟังเนี่ยเพื่อเตือนใจไม่ให้ทำนะท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะว่าองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรงสอนอยู่สามเรื่องใหญ่ๆหนึ่งสอนให้ทำความดี ให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอยู่เย็นเป็นสุขมีเกียรติมียศ อันนี้เป็นเรื่องดี พูดให้กันฟังเล่าให้กันฟังเพื่อกระทำบำเพ็ญสนใจไขว่คว้าให้รู้ชัดเจนชำนิชำนาญสร้างเงินสร้างรายได้สร้างอาชีพชื่อเสียงเกียรติยศให้ได้เป็นเรื่องดี เรื่องที่สองที่พระศาสดาทรงสอนคือ เว้นจากการทำความชั่ว เราก็ต้องรู้เรื่องที่ไม่ดี เพื่อลดเพื่อละเพื่อเลิก หรือไม่ไปทำ หรือถ้าทำแล้วก็หาวิธีลดละเลิกทิ้งเสีย เพราะมันจะก่อทุกข์สร้างโทษ เป็นปัญหาตามมา เกิดความเดือดร้อน เกิดความทุกข์ เครียดวิตกกังวลหม่นหมอง เข้าทำนองว่าทำแล้วอยู่ร้อนนอนทุกข์นั่นเอง เรื่องที่สามที่พระองค์ทรงสอนก็คือเรื่องทำใจให้ผ่องแผ้ว ทำใจให้ดีงาม ทำใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เอาเป็นว่าเรามาเรียนรู้สองเรื่องให้ชัดเจน ก่อนที่จะไปถึงเรื่องทำให้จิตใจผ่องใส แต่อย่างน้อยท่านผู้ชมทั้งหลายทุกท่านที่ฟังอยู่ ก็เป็นคนที่เข้าใจเรื่องความดี จึงขนขวายกระทำและบำเพ็ญ ได้ผลเป็นความสุขความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองทุกวันนี้ได้ เพราะท่านผู้ชมทั้งหลายมีสัมมาทิฏฐิ มีความคิดเห็นที่ถูกที่ต้องที่เหมาะสม ท่านจึงได้รับอานิสงส์หรือประโยชน์ของความดีงาม ในขณะเดียวกันชีวิตที่เราอยู่เย็นเป็นสุข มันไม่ต้องทุกข์มาก ไม่ต้องเครียดมาก ไม่ต้องหม่นหมองมาก เพราะเราเรียนรู้เรื่องไม่ดี เพื่อยับยั้งตัวเรา เพื่อเตือนคนที่เรารัก อาจจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลน หรือเป็นเพื่อนบ้านญาติพี่น้องที่เรารักปรารถนาดีเขา เพื่อที่จะบอกย้ำเตือนว่า เออ มันไม่ดีจริงอ่ะ เข้าไปเกี่ยวข้องแล้วเดือดร้อน วันนี้ก็อยู่ในหัวข้อเรื่องที่สอง <laughs> คือเรื่องไม่ดี เพื่อที่จะเบรก เพื่อที่จะห้ามปรามกันนั่นเอง เพราะฉะนั้น ขืนทำย่ำแย่ หนึ่ง อย่าบ้างานจนลืมครอบครัว ข้อนี้ก็จำเป็นท่านผู้ชมทั้งหลาย หลายคนโทษทีทำงานหามรุ่มหามค่ำ อดตาหลับขับตานอน ลืมคนที่อยู่บ้าน ลืมพ่อแม่ ลืมถามไถ่ ลืมใส่ใจภรรยา ลืมเอาใจใส่สามี ลืมลูกน้อยๆที่กำลังเติบใหญ่ กำลังเรียน กำลังทำงาน เป็นซะอย่างนั้น ถ้าทำอย่างนี้นะ มันแย่ มันไม่ดี ความรู้สึกความรักในครอบครัวก็จะเบาบาง มีช่องว่าง รู้สึกไม่ค่อยอบอุ่นมั่นใจ เพราะฉะนั้นทำงานอย่าบ้างานจนลืมครอบครัว คำว่าบ้างานก็คือ เอาแต่งานตลอดเวลา แม้จะมาอยู่บ้านพักผ่อนวันเสาร์วันอาทิตย์วันนักขัตฤกษ์ ก็ยังทำงาน ที่งานประจำอยู่ เรียกว่าแบ่งเวลาไม่เป็นแบ่งเวลาไม่ได้ นะความผิดใจก็จะเกิดขึ้น แบ่งเวลาไม่เป็นชีวิตจะสงบเย็นได้อย่างไร แบ่งเวลาไม่ถูก ชีวิตก็มีแต่ความผิดพลาด เพราะฉะนั้น ต้องใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ อย่าทำอย่างนั้นใครทำอยู่ขอบิณฑบาต ลดละเลิกลง ให้มีเวลางานแปดชั่วโมงสิบชั่วโมง ที่เหลือมีเวลาให้ครอบครัวให้ลูกให้หลานให้พ่อให้แม่ ให้ชุมชนสังคมวัดวาศาสนาบ้าง คำว่าบ้างก็คือเฉลี่ยเจียจานท่านผู้ชมทั้งหลาย และความสุข ความสมหวัง ความมีค่า ความมี มั่นใจภูมิใจจะเกิดขึ้นกับเรา สอง อย่ามัวเมาอบายมุข ถ้าขืนทำเกี่ยวข้อง ลุ่มหลง นอนแช่นั่งแช่ แล้วชีวิตมันจะไม่แย่ได้อย่างไร อบายมุขเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตร้อน กายร้อนจิตร้อนหน้าที่การงานร้อน รีบเร่ง เพราะอยู่ในสิ่งที่มัน ผิดศีลธรรมกฎหมายบ้านเมือง อบายมุขเนี่ยค่อนข้างจะพูดมากท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะ มันเป็น สิ่ง หรือมันเป็นเหตุการณ์ หรือมันเป็น ความคิดการพูดการกระทำที่นำไปสู่ทุกโทษ พิษภัย ทำให้ร้อนนอนผวา เกิดทุกข์แก่ตัวเองเกิดโทษแก่คนรอบข้างเกิดปัญหาอุปสรรค ครอบครัวไม่อยู่เย็นเป็นสุข การงานไม่เจริญรุ่งเรืองการเรียนไม่ก้าวหน้า ชีวิตไม่ก้าวไกลมีแต่ขาดทุนชีวิตไม่มีกำไร เพราะไปมัวเมาอบายมุข เพราะฉะนั้นถ้าขืนทำก็ยิ่งแย่ ถ้าอยากดีก็เลิกลดละเลิก อบายมุขท่านผู้ชมทั้งหลายการพนันไม่เคยทำให้ชีวิตใครรวยจริงรวยแท้รวยมาตรฐานรวยมั่นคง สิ่งเสพติดไม่เคยส่งเสริมให้สุขภาพใครดีแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าสง่างามงดงามได้รับเกียรติในสังคมได้รับเกียรติกับพี่น้องไม่เคยมี มันเราต้องเข้าใจตรงนี้ให้ชัดเจน เพื่อที่จะเห็นทุกโทษ ภาษาบาลีท่านว่าให้เป็นเห็นเป็นอาทีนวะ คือเห็นเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นพิษเป็นภัยเป็นสิ่งที่อันตราย เป็นสิ่งที่จอมปลอมเป็นสิ่งที่หลอกหลอนเป็นผีหาซาตาน ที่มันหลอกหลอนคนที่ลุ่มหลงเข้าไปเกี่ยวข้องแล้ว ทำให้ใจมืดบอด ทำให้ความคิดคับแคบ นะทำให้วิสัยทัศน์ แคบ มองใกล้ไฟต่ำย่ำแย่อยู่กับทุกโทษโกรธเกลียด อิจฉาริษยา เพราะไปลุ่มหลงสิ่งเสพติด มันสิ่งเสพติดไม่ใช่มิตร เป็นพิษที่อันตราย นะเพราะฉะนั้นใครลดละเลิกได้คืนกำไรให้ครอบครัว คืนความสุขให้ตัวเองคืนความภูมิใจให้พ่อแม่ให้ลูกให้หลาน ให้บรรดาญาติมิตรให้กับเพื่อนร่วมงาน เพราะฉะนั้นชวนกันมาเลิก เหล้าเลิกสิ่งเสพติดเพื่อให้ชีวิตคุณภาพดีขึ้นได้ดีกว่า อย่ามัวแต่ขืนทำชีวิตย่ำแย่ ไม่เจริญอย่างแน่นอนอยากมีชีวิตดีลดละเลิกการพนันลดละเลิกสิ่งเสพติดลดละเลิกการเที่ยวกลางค่ำกลางคืนเป็นนักเลงหญิงนักเลงชาย ชอบมั่วสุมเป็นแก๊งนู้นแก๊งนี้ ที่ก่อทุกข์สร้างโทษล้างผลาญทรัพย์สินเงินทองของกินเครื่องใช้ ในบ้าน นะสร้างปัญหาให้กับคนในครอบครัว อันนี้คืออบายมุข ต่อมาเลิกคบลดละเลิกเลิกคบคนพาล คนที่เกเรคนที่เสเพล ไม่ทำงาน เสพติงเสพติดชอบเล่นการพนัน ไม่ใช้ชีวิตสร้างสรรค์สร้างแต่ปัญหาให้พ่อแม่ ขึ้นโรงขึ้นศาลผิดศีลธรรมกฎหมายนั่นคือคนพาล ชีวิตก็ร้าวรานอยู่ร้อนนอนทุกข์ย่ำแย่ลงทุกวันทุกวัน ไม่ดีขึ้น ต่อมา ก็เลิกเป็นคนขี้เกียจขี้คร้านอันนี้ก็เป็นอบายมุข ไม่ทำงานไม่สร้างรายได้ เนี่ยมีความรู้ก็ไม่ใช้ความรู้ให้เกิดรายได้ มีความสามารถก็ไม่เอาความสามารถไปใช้สร้างอาชีพสร้างรายได้เลี้ยงตนเลี้ยงครอบครัว มัวแต่ขี้เกียจ ไม่ทำงาน คนที่เกียจก็กลายเป็นเสนียดของครอบครัว คนขี้เกียจก็เป็นเสนียดของสถานศึกษาคนขี้เกียจก็เป็นเสนียดของหน่วยงานและองค์กรคนขี้เกียจก็เป็นเสนียดของเพื่อน เพราะฉะนั้นอยากเป็นคนมีเสน่ห์ มีความเท่ มีความมาดมั่นสง่างาม ลุกขึ้นมาเป็นคนขยัน เพราะคนขยันสร้างสรรค์โลกให้งดงาม คนขยันสามารถก้าวพ้นออกจากความยากจนได้ คนขยันสามารถสร้างชื่อเสียงเกียรติยศของตัวเอง คนขยันสามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพสร้างโอกาสที่ดีๆให้ตัวเอง มันคนขยันเท่านั้นที่สร้างโลกและอยู่กับโลกได้อย่างมีความสุขไม่ย่ำแย่แต่ถ้ายังขี้เกียจขี้ค้านไม่ต้องทำนายชีวิตคุณจะตกต่ำย่ำแย่ลงทุกวันทุกวันทุกวินาที สาม อย่ามีความสุขแบบผิดศีลธรรม อย่าเห็นกรงจักรเป็นดอกบัวอย่าเห็นชั่วเป็นความดี หมายความว่า ความคิดที่ไม่ดีท่านผู้ชมทั้งหลายเมื่อคิดไม่ดีเขาก็ย่อมพูดไม่งามเขาก็ดำเนินชีวิตไปไม่ถูกต้องเพราะความเข้าใจผิด เช่น มีความสุขแบบศีลธรรมคืออะไร ชอบเบียดบังรังแก คน ทำร้ายน้ำใจคนอื่นล่วงละเมิดทรัพย์สินล่วงละเมิดทางกายเขา ดูถูกดูแคลนนั่นคือหาความสุข บนความทุกข์ของคนอื่น ไปเบียดบังรังแกเขา ไปล่วงละเมิดเขา นะเพราะฉะนั้น สร้างสุขแบบศีลธรรม ก็ไป สุขเกิดจากการเล่นการพนันเอาหลายคนบอกว่ามันมีความสุขนะตื่นเต้นนะจริงๆไม่ใช่ ลองไปถามดูก็ได้คนที่เล่นการพนันไม่ได้มีความสุขอะไร นะฮะมีแต่หน้าชื่นอกตรม ในวงการพนันมีแต่คนละโมบโลภมาก โกรธเกลียดอิจฉาริษยาเพราะทุกคนก็ต่างอยากได้เงินที่เอามาเล่นกันเนี่ย ไม่มีความบริสุทธิ์จริงใจหรอกครับเพราะมีแต่ความละโมบโกรธเกลียด อยากรวยทางลัดชีวิตจึงบั่นทอนอยู่ร้อนนอนผวา หาความสุขสงบร่มเย็นไม่ได้ชีวิตลังแต่จะถอยหลังเข้าครอง ชีวิตย่ำแย่บ้านแตกสลายขาด หาความสุขสงบร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองไม่ได้ สุขภาพกายก็เสื่อมสุขภาพจิตก็ทรุดโทรมท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นหาความสุขแบบศีลธรรม ก็ไปมั่วอบายมุขนั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นมันจะผูกมัดรัดตึงกัน นะไปช่อฉนเบียดบังทรัพย์สินคนอื่นมาเลี้ยงตน ผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมายบ้านเมือง จะด้วยมายาสาไถวิธีใดก็ตามที่เลี้ยงตนในทางที่ผิดศีลผิดธรรม คำตอบก็คือทุกโทษพิษภัยล้มเหลวย่ำแย่นั่นเองแต่ตรงกันข้ามถ้าเราประพฤติ ประกอบสัมมาอาชีพที่ถูกศีลถูกธรรม ชีวิตก็เจริญ อยู่ดีมีสุขอยู่รอดปลอดภัยเดินทางไกล แคล้วคลาดมีความเฉลียวฉลาดครอบครัวอบอุ่นมีบุญบารมี มีความดีสนับสนุน มากมายก่ายกอง สี่ อย่าจดจำเรื่องราว ที่เลวร้าย ชีวิตที่ไม่ดีขึ้น เพราะเอาแต่เรื่องร้ายๆมาคิด เอาแต่เรื่องร้ายๆมาพูด เอาแต่เรื่องร้ายๆมาทำเช่นโอ้ยฉันก็เป็นคนพูดไม่เพราะอย่างนี้แหละเพราะฉันก็เป็นของฉันอย่างนี้ นี่แปลว่าคิดย่ำแย่กับเรื่องไม่ดี พอคนอื่นมาบอกอ่ะพูดให้เพราะหน่อยพูดให้ดีหน่อยพูดให้สุภาพกว่านี้หน่อย ก็จะตัดบท บอกว่าตัวเองเป็นคนอย่างนี้นั่นกลายเป็นคนคิดแคบ ไปจดจำแต่มุมมองที่เป็นฝ่ายลบท่านผู้ชมทั้งหลายมันคนเราเนี่ยชีวิตมีสองด้านเสมอมีด้านบวกมีด้านลบมีด้านดีมีด้านเสีย มีด้านชั่วมีด้านดีมีด้านเป็นบุญด้านเป็นบาป ถ้าเราไปเกือกกลัวแต่เรื่องที่เป็นบาปอกุศลหม่นหมอง จิตมันก็หม่นหมองคำพูดก็หมองหม่นการกระทำก็ไม่ดีขึ้น เราก็ต้องปรับความคิดสิครับ เราลองมาพูดคำที่ไพเราะสุภาพ ฉันปรับได้ ถ้าเราคิดว่าปรับได้เราก็จะหาวิธีปรับจริงไม่จริง ถ้าเราบอกโอ้ยฉันก็เป็นของฉันอย่างเงี้ยคุณก็พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกมันก็เหมือนตอกตะปูแหละครับยิ่งตอกก็ยิ่งจมลึกไปในไม้ แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะถอนความคิดที่ไม่ดีออก ปรับเปลี่ยนได้เพราะการ ฟังพูดอ่านเขียน และการคิดสามารถปรับได้พุทธเจ้าจึงตรัสว่า ทันโตเศโธมนุษย์เสสุข แปลว่ามนุษย์ที่ฝึกดีจะเป็นคนที่ประเสริฐดีงาม เพราะฉะนั้นมนุษย์ที่ฝึกดีจึงเป็นคนที่มีคุณภาพมีคุณธรรมมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลขององค์กรหน่วยงานชุมชนสังคมจึงเป็นบุคคลที่ควรแก่การต้อนรับในการเข้าไปสมาคมด้วย มันจดจำแต่เรื่องไม่ดีคุณก็จะ พายเรืออยู่ในอ่างคืออยู่ในวังวนของความคิดไม่ดี ต้องเดินออกจากความคิดไม่ดีท่านผู้ชมทั้งหลายเขาเรียกว่าปรับความคิดให้ดีชีวิตคุณก็จะมีทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม แต่ถ้าไม่ปรับความคิดให้ดีชีวิตนี้ดีขึ้นไม่ได้เพราะทุกอย่างเริ่มต้นจากการคิดนั่นเอง มันอย่าไปจดจำแต่เรื่องเลวร้าย โอ้ยพ่อแม่ฉันก็ไม่ได้เห็นรวย พ่อปู่ก็เป็นชาวนาฉันก็เป็นแค่ชาวนา หากินวันๆพอได้กินพอได้อยู่ก็ไม่ได้เห็นรวยขึ้นดีขึ้นเลย ก็คิดได้แค่นี้ นะทำนาอยู่แต่ก็ควรทำประกอบอาชีพเสริมเพิ่มเติมมีรายได้หลายๆทางตอนที่เรามีกำลังวังชาอยู่หรือปรับเปลี่ยนวิธีการทำไร่การทำนาหรือปรับเปลี่ยน วิธีการที่จะประกอบสัมมาอาชีพที่หลากหลายวิธีหรือ ปรับเปลี่ยนเป็นอาชีพใหม่ ที่เรามีความรู้มีความสามารถ มันถ้าเราไปจดจำแต่เรื่องไม่ดีๆเราก็จะคิดตามแต่เรื่องไม่ดี อุ้ยฉัน คบคนดีไม่ได้หรอก ฉันก็เป็นของฉันอย่างเนี้ย เนี่ย ก็เพราะเราไปคิดย้ำเตือนอย่างนั้นผู้ชมเพราะปรับเปลี่ยนความคิดชีวิตดีขึ้นครับ ห้า อย่าสบายจนเคยตัว เนี่ยมันความ สบายเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ชีวิตเรา ตื่นเต้นไม่ทำให้ชีวิตเรามีความสง่างามสักเท่าไหร่ คำว่าสบายจนเกินตัว คือต้องใช้ ความสะดวกหรูหราฟู่ฟ้า มีราคามีแบรนด์เนมมียี่ห้อ ทุกอย่างเลย ต้องให้ทันสมัย นั่นหมายถึงคุณวิ่งตามกระแสความนิยม วิ่งตามสมัยนิยม จนกระทั่งเป็นหนี้เป็นสิน หนี้เป็นสินล้นพ้นตัวเพราะอยากสะดวกสบายจนเกินไป เพราะฉะนั้น ต้องลุกขึ้นมา พัฒนาชีวิต ค่อยเป็นค่อยไป อย่าข้ามขั้นมากจนเกินไป นะสบายให้พอดีอย่าเกินไป สบายให้พองาม มันก็จะรู้สึกดีมีค่า เพราะฉะนั้นถ้าสบายจนเคยตัวณวันหนึ่งเราต้อง อยู่ในภาวะที่ต้องตกทุกข์ได้ยากลำบากบ้าง ต้องมีความอดทนอดกลั้นโบราณว่าถ้าทุกข์ตอนหนุ่ม ก็จะสุขเมื่อบั้นปลายเมื่อตอนแก่ แต่ถ้าสะดวกสนุกสนานสุขสบาย ยามหนุ่มก็จะกลุ้มใจเมื่อตอนแก่ คือนั่นหมายความว่า ตอนเป็นเด็ก ก็ขนขวายศึกษาพัฒนาทักษะการเรียนพูดอ่านเขียนให้ดีมีค่า พอเติบโตขึ้นมาเป็นหนุ่มเป็นสาวเรียนวิทยาลัยมหาวิทยาลัยก็ทุ่มเทวิชาการวิชาชีพเพื่อนำไปประกอบสัมมาอาชีพแม้ว่าจะทุกข์แม้ว่าจะเครียดแม้ว่าจะเหนื่อยทำโครงงานทำกิจกรรม ลองคิดดูท่านผู้ชมทั้งหลายพ่อแม่เราเหนื่อยกว่าเราตั้งหลายเท่า เราเรียนหนังสือเนี่ยโทษทีอยู่ในห้องเรียนบางคนเรียนในห้องแอร์บางคนเรียนในห้องคิง นะมีรถรับส่งมีอาหารให้ทานมีนมให้ดื่มโอ้ย สะดวกสบายท่านผู้ชมทั้งหลายเดี๋ยวนี้เด็กหลายคนสบายจนเกินตัว นะเพราะฉะนั้นต้องปรับเปลี่ยนบ้าง ให้เขารู้จักเรียนรู้พึ่งตัวเองทำกิจกรรมด้วยตัวเองบ้าง งานบ้านนั่นแหละเป็นวิไลที่สำคัญที่จะฝึกวิชาชีพให้ลูก ฝึกวิชาความเป็นมนุษย์ที่ดี ฝึกความเป็นคนมีน้ำอดน้ำทนฝึกให้เป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายดำเนินชีวิตดีมีระเบียบ ก็เริ่มต้นที่บ้านอย่าให้สบายจนเคยตัว ความสบายจนเคยตัวเกิดมาจากการเลี้ยงดูของพ่อแม่พี่เลี้ยงบางที นะแต่ที่เลี้ยงดีมีค่าก็ชื่นชมนิยมแต่ที่มีปัญหาเพราะว่าทำให้เองหมดเลยพ่อแม่พี่น้องทำให้หมดไม่ต้องทำ เขาก็เคยตัวเพราะเราไม่แบ่งงานให้เขาทำไม่ แบ่งกิจกรรมให้เขารับผิดชอบ ต้องฝึกตั้งแต่เด็กๆก็นึกถึงภาษิตท่านผู้ชมทั้งหลายไม้อ่อนดัดง่าย ข้อนี้ยังใช้ได้อยู่ทุกกาลทุกเวลาไม่เคยล้าสมัยเพราะคำว่าไม้อ่อนดัดง่ายคือเด็กเนี่ยสามารถดัดง่ายเหมือนผ้าขาวแล้วแต่ผู้ใหญ่จะแต่งแต้มเติมสีสันอะไรลงไป ฝึกให้เขาอดทนฝึกให้เขาทำงานฝึกให้เขารับผิดชอบฝึกให้เขารู้จักประหยัดฝึกให้เขารู้จักเป็นคนมีน้ำใจ เขาก็จะไม่สบายจนเคยตัว หก อย่ากลัวที่จะก้าวไปข้างหน้า อย่ากลัวปัญหาที่มันจะเกิดขึ้น นะก็มาจากการเลี้ยงดูนั่นแหละเพราะฉะนั้นต้องกล้า ที่จะอยู่กับปัญหา กล้าที่จะเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆกล้าที่จะพึ่งพาตัวเอง กล้าที่จะเรียนรู้ ความรู้ที่เราสนใจใหม่ๆ กล้าเปิดใจ ถ้าเราเปิดใจ เราก็จะเห็นใจที่ดีงามความอดทนความขยันความมุ่งมั่นความกระตือรือร้น เพราะใจของคนเราเนี่ยท่านผู้ชมทั้งหลาย ลองคิดดูว่า สิ่งประดิษฐ์ทั้งหลายบนโลกใบนี้ เป็นเพราะใจของมนุษย์คนนั้น มีความทุ่มเท มีความเสียสละมีความเอาจริงเอาจังเขาจึงมีองค์ความรู้ที่เฉลียวฉลาดสามารถผลิตประดิษฐ์ สิ่งอำนวยความสะดวกให้เราได้ทุกวันเนี่ย เพราะเขาไม่กลัวที่จะก้าวไปข้างหน้า ฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรค เพราะปัญหามีไว้ให้เราแก้ไข ปัญหาเป็นที่มาของปัญญา ปัญหาเป็นที่มาของ การร่วมแรงร่วมใจ การร่วมคิด ร่วมระดมความคิดระดมสติปัญญาเพื่อแก้ไขปัญหาเมื่อแก้ไขปัญหาท่านเรียกว่ามันเป็นปัญญาคือรู้แล้วพอรู้แล้วเข้าใจแล้วมันก็ไม่เกิดปัญหาหรือถ้าเกิดปัญหามันก็แก้ไขท่วงทันเวลาไม่เสียหาย เพราะฉะนั้นอย่ากลัวที่จะก้าวไปข้างหน้า เรียนรู้ดูศึกษาอย่าอายที่จะขอคำปรึกษาจากผู้รู้บัณฑิตกัลยาณมิตรทั้งหลาย อย่าอายที่จะ เรียนรู้ความรู้จากครูบาอาจารย์อย่าอายที่จะต้องอ่านตำราอย่าอายที่จะต้องฟังคลิปธรรมะสาระความรู้แรงจูงใจอะไรทั้งหลายทั้งปวง เอามาปรับใช้มีประโยชน์ทั้งนั้นท่านผู้ชมทั้งหลายปราชญ์จึงบอกว่า ขยะแม้จะไร้ค่า แต่ดูให้ดี ขยะดูให้ดีก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง มันเป็น สิ่งที่เรียนรู้ศึกษาและสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นได้ เจ็ด อย่าเสวนาคนสอพลอ คนที่ไม่จริงใจคนที่ ไม่กระตือรือร้นไม่รับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองที่ทำ ไม่ชอบทำงานแต่ชอบชุบมือเปิบเอางานคนอื่นชอบประจบสอพอพูดประชดประชันเอาความดีใส่ตัวเอาความชั่วใส่คนอื่นไม่ลงทุนแต่อยากได้ไม่ทำงานแต่อยากมีผลงานคนประเภทบอกเนี้ยอย่าเสวนาเข้าใกล้เพราะเป็นอันตรายเพราะเขาไม่ชอบทำงานแต่ชอบสร้างผลงานหรือสร้างภาพนั่นเองแต่ถ้าเราทำดีมีคนคิดบอกเป็นการสร้างภาพก็ยังดีกว่าคนที่คิด ที่คิดเฉยๆแต่ไม่ทำอะไรให้มันดีขึ้นถ้าเราทำดี คนอื่นเขาไม่พอใจแปลว่าเรามีอะไรที่ดีกว่าเขาที่เขาทำได้ไม่เหมือนเราอย่ามัวแต่น้อยใจทำความดีดีมีค่ามหาศาลเพราะความดีทำให้ชีวิตเรามีคุณภาพ และ มี ความสุขนั่นเอง แปด อย่ารอแต่โชคชะตา รอมาก รอให้รวยก่อน ถึงจะลงมือทำงานทำกิจการทำกิจกรรมนู่นนั่นนี่ รอให้เรียนจบก่อนถึงจะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ข้อนี้คิดผิด รอให้ทำการก่อนหนูจะส่งเงินให้พ่อให้แม่ให้ปู่ให้ตาย่ายายไม่ให้ลำบากหรอก เป็นไงพอจบแล้วทำงานแล้ว ไม่เป็นดังว่าท่านผู้ชม สำหรับหลายคนไม่ได้เป็นอย่างนี้นะแต่หลายคนก็ไม่ได้พูดแต่ก็ช่วยแต่ก็แบ่งปันสงเคราะห์ช่วยเหลือลูกหลานหลายคนดีใจมาก นะอุ้มชูดูแลพ่อแม่ไม่จะมีเงินเดือนไม่มากก็แบ่งสรรปันส่วน ไม่ไปต้องรอให้รวยไม่ต้องรอให้สมบูรณ์พูนสุขหรอกท่านผู้ชมทั้งหลายการกตัญญูกตเวทีช่วยพ่อแม่ตอบแทนทำได้อยู่เรื่อยๆ เพียงถามไถ่สุขใจสบายดีไหมก็เป็นความสุขแล้ว ถ้าจะแบ่งปันเงินให้ท่านใช้บ้างเมื่อสิ้นเดือนค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าจีปาถะ ก็เป็นกุศลนะท่านผู้ชมทั้งหลาย ถ้าลองคิดดูว่าถ้าเรามีลูกมีหลานเราอยากได้น้ำใจไหมแน่นอนร้อยทั้งร้อยใครก็อยากได้เพราะฉะนั้นเอาหัวใจท่าน นะเอาใจท่านมาลองใส่ใจเรา แล้วก็ตอบแทน อย่ารอแต่โชคชะตาหรือรอโอกาสอย่างดีเพราะถ้าวันหนึ่งมันพร้อมแล้วเราก็ไม่คิดที่จะทำสิ่งที่เราอยากทำเพราะมันพร้อมแล้วไงท่านผู้ชมทั้งหลาย ต่อมาอย่าดูถูกคุณค่าของตนเอง ชีวิตที่ย่ำแย่เพราะมัวแต่น้อยใจ มัวแต่เสียใจ มัวแต่ดูถูกดูแคลนตัวเองว่าฉันเกิดมาไม่สวยเกิดมาในฐานะไม่ดีพ่อแม่ไม่สมบูรณ์ร่างกายไม่สะสวยไม่แข็งขันไม่มียศมีศักดิ์ นั่นเป็นการดูถูกตัวเองท่านผู้ชมทั้งหลายคนเรามีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน อยู่ที่ว่าเราจะเห็นความสำคัญของตัวเองไหมถ้าเรารู้จักให้เกียรติตนเอง คนอยู่รอบข้างเขาก็จะให้เกียรติเรา ถ้าเราไม่รู้จักให้เกียรติตัวเองแล้วคนอื่นเขาก็มีแต่รังเกียจเราเพราะแม้แต่ตัวเรายังไม่ให้เกียรติตัวเองแล้วคนอื่นเขาจะมาให้เกียรติเราได้อย่างไรเลิกดูถูกตัวเอง แล้วหมั่นพัฒนาตัวเองให้กำลังใจตัวเองทำตัวเองให้ดีมีค่าเพราะทุกคนมีความรู้มีความสามารถมีความถนัด มีฝีมือนะมีความดีอยู่ในตัวค้นตัวเองให้เจอแล้วนำออกมาใช้ มาสร้างงานสร้างเงินสร้างอาชีพสร้างรายได้ มีความภาคภูมิใจท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะฉะนั้นขอบคุณที่เมตตารับชมรับฟังสิ่งที่เล่ามาเป็นเรื่องไม่ดีซะส่วนใหญ่เพื่อเตือนใจไม่ให้ไปทำไปคิดไปพูด และให้ทำตรงกันข้ามคือทำจริงที่ถูกต้องเหมาะสมดีงามเพราะความถูกต้องดีงาม เป็นเครื่องประดับที่ล้ำค่าของชีวิตคนเราสาธุโขโมทนาพาให้ชื่นจิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสันอายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวันทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ยขอบคุณเมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามเจริญพร